ตีสนิทสะกิดกอง
มีใครเรียกเธอว่าแฟนหรือยัง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะจิตรีดและตีสนิทสกิดกองมาแล้วค่ะมาพร้อมกับภาพความสนุกสนานจากเบื้องหลังกองถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ของค่ายอาสยามค่ะและวันนี้เป็นคิวของหนุ่มหน้าใสเสียงดีเด่น อาร์ สยามกับเพลงใหม่ที่ชื่อว่ามีใครเรียกเธอว่าแฟนหรือยังเพลงที่มีเนื้อหาน่ารักน่ารักของหนุ่มๆที่ไปถามสาวๆว่าเธอมีแฟนหรือยังถ้ายังจะจีบแล้วนะโอ๊ยเพลงนี้แต่งมาจีบจิรีดหรือเปล่าคะเนี่ยเขินนะตัวเองและวันนี้เรามาอยู่กันที่ตลาดบางหลวงจังหวัดนครปฐมค่ะเป็นตลาดเก่าแก่ของจังหวัดเพื่อให้ได้ภาพบรรยากาศการย้อนวัยของพระเอกและนางเอกกันค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด่น อาร์ สยามนะครับผมวันนี้นะครับเราก็อยู่กองถ่าย เอ็ม วี นะครับมีใครเรียกเธอว่าแฟนหรือยังของเด่น อาร์ สยามนะครับผมวันนี้เด่นก็มากับนางเอกคนสวยของเด่นนะครับผมชื่ออะไรครับ
ชื่อกันค่ะ
โอ้โหแบบนี้พี่ต้องไปเปลี่ยนชื่อแล้วแหละ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อรักครับ
ทำไมอะ
จะได้รักกันไง
เออพี่เด่นหนูมีเรื่องจะถามหนูมีเรื่องจะปรึกษาเนี่ย
ว่า อืม
บ้านหนูนะเครียดมากแบบว่าโดนเรื่องโกงโกงเงิน
เออเฮ้ย
เออแบบพ่อแม่หนูแบบเครียดมากตอนเนี้ยอืมใช่หนูไม่รู้จะทำยังไงเลยนะหนูก็เลยอยากปรึกษาพี่เด่นทำไงดี
เฮ้ยเรื่องนี้พี่ซีเรียสมากไอ้เรื่องโกงเรื่องอะไรเงี้ยพี่ซีเรียสยังไงมันก็ต้องถึงศาลอย่างเดียว
อืม
ถึงศาลถึงศาล
ใช่
ศาลช่วยได้เชื่อพี่
ที่ไหนอะ
ไปเดี๋ยวพี่พาไป
แหมพระเอกสุดๆเลยนะคะนายเด่นมีรับอาสาจะช่วยดูแลน้องกันนางเอกของเราด้วยแต่งานนี้จะไปพึ่งศาลที่ไหนนะศาลอาญาหรือศาลแพ่งจ๊ะเดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยค่ะ
พี่เด่นหนูว่ามันไม่ใช่หรอปะ
ใช่โอ้โหพี่เนี่ยมาบ่อย
มาทำอะไรอะพี่แล้วมันช่วยได้ไงอะ
เชื่อพี่ดิ จะไปยากอะไรก็ขอพรครับขอให้หนูได้เงินคืนด้วยนะคะขอให้เงินที่หายไปที่โดนโกงไปได้คืนด้วยค่ะ
แหม ทำไปได้
เอ่อเด่นคะจิรินว่าเราเข้าใจอะไรผิดกันไปหรือเปล่าคะมันคนละศาลกันแล้วค่ะแต่จิรินแนะนำว่าเรื่องเงินเงินทองทองไม่เข้าใครออกใครจะให้ใครก็คิดมากๆหน่อยนะคะไม่งั้นจะเจอนายเด่นพาไปศาลแบบนี้อีกแล้วกลับมาพบกับภาพความสนุกสนานจากกองมิวสิกวิดีโอเพลงมีใครเรียกเธอว่าแฟนหรือยังของเด่น อาร์ สยามได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
ตีสนิทสะกิดกอง